มาครับ คนลองเหยียบสั้นๆนะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เหลือกินครับคันนี้ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้เนี่ยนับว่าพิเศษอีกแล้วทุกคน เราจะพาทุกคนมาลองขับ neta GT ตัว Long Range นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีการประกาศออกมานะครับว่าจะขายในไทยหรือว่าไม่ขายอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็มีโอกาสได้มาลองขับครั้งแรก ซึ่งรถคันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายด้วย วันนี้เราจะไม่ได้เน้นอะไรเยอะเลยนะครับ เราจะเน้นขับให้ทุกคนเนี่ยดูกันเป็นหลักๆเลยนะทุกคนก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวไปดูการทดลองขับกันเลยครับ มาครับทุกคนตอนนี้อยู่กันบนรถ neta GT ตัว Long Range เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราได้ขับตัวเริ่มต้นนะทุกคนตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ขับหลังนะครับสองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าครับแรงบิดเนี่ย สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะเดี๋ยวจะมาลองกันหน่อยว่า จะมีความปูดปาร์ตอะไรขนาดไหนนะนี่เดี๋ยวลองขับกันดูพวงมาลัยซ้ายด้วยนะครับคันนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะทุกคนที่มาขับกันมาครับด่านแรกอันนี้ก็จะเป็นศูนย์ถึงร้อยนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าลองเหยียบแล้วจะเป็นยังไงมาครับ แรงมากทุกคนเอาจริงๆนี่ผมยังไม่อยากนึกเลยนะตัว performance จะเป็นยังไงเนี่ยตัวนั้นนี่ขับสี่เลยนะครับความแรงอะไรก็เพิ่มมาอีกเท่าตัว ไอ้ตัวนี้ขับแค่ สองล้อหลังเนาะไม่ได้ขับสี่ล้อก็ถือว่าแรงมากแล้วนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวดู handling การเข้าโค้งกันหน่อยนะครับ เพราะจริงทุกคนพวงมาลัยเขาเนี่ยหนักแน่นนะ ไม่แบบโหรถไม่โยนเลยครับ เกาะติดหนึบครับคันนี้ดูเด็ก เนี่ยรู้เห็นไหม เพิ่มความเร็วก็ยังนิ่งนะฮะดูเด็กเนี่ย ด่านที่สองนะครับเป็นสลาล่อมครับผมมาทุกคนเดี๋ยวลองดูความเร็วห้าสิบกิโลเมตรนะฮะไปครับ นี่ มา ปึ๊บ นี่ โอ้โห ขับดีจริงๆทุกคน เหลือเชื่อ มาฮะ ลุยกันต่อ อันนี้ lane change นะครับผม โอ้ทุกคนสุดยอดมาก เอาจริงดีเกินคาดเนี่ยทุกคน ผมไม่คิดว่าโห feeling มันจะดีขนาดนี้เนี่ยคันนี้คนลองเหยียบสั้นๆนะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เหลือกินครับคันนี้ มาครับทุกคนนี้ก็จะเป็นลองเบรกนะครับ ลองการเหยียบเบรกบนถนนที่เปียกนะครับ มีน้ำมีอะไร เราจะเลี้ยงคันเร่งกันไปที่ความเร็ว ห้าสิบ นะครับ นี่ อาจจะ เพิ่มรถนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในโซนเปียกนะ เข้ามาในโซนเปียกครับตอนนี้ นี่เลี้ยงคันเร่งไปนะครับ รถไม่มีส่ายเลยนะทุกคนเมื่อกี้ นิ่งเลยสนิทลองอีกรอบนะครับทุกคนมีความเร็วน้อยไปหน่อย เผลอปล่อยคันเร่งลงนะฮะ ทุกคนถึงกลวยแล้วนะครับ กระทืบนะครับ โอ้ทุกคนอยู่ ไม่ลื่นเลยนะครับทุกคน นิ่งๆไปเลยครับทุกคนมาดู handling กันต่อนะฮะ ไปฮะทุกคน นี่ โอ้โหฉลุยครับทุกคน ขับดีมาก มาครับทุกคนก็สรุปภาพรวมหลังจากได้ขับกันสักหน่อยนะฮะสั้นๆ เอาจริงแล้วนะมันขับดีกว่าที่ผมคิด ถ้าพูดถึงโดยรวมเนี่ยเรื่องของพวงมาลัยต่างๆอะไรมันหนักแน่นมาก รวมถึงการเหยียบคันเร่งศูนย์ถึงร้อยด่าน handling นะครับหรือด่านที่เราลองเบรกกันเนี่ย เฮ้ยคือทุกอย่างเนี่ยมันดูโอเคทุกคน แต่มันจะมีอีกตัวนึงเป็นตัว performance เนาะซึ่งตัวนั้นเนี่ยผมไม่ได้ลองนะครับ คือเขาบอกว่าตัว performance เนี่ยเรื่องของอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างคือคูณอีกเท่าตัวทุกคน คือตัวนี้หารสองลงมาแล้ว ผมรู้สึกมันแรงขนาดเนี้ยถ้าเป็นตัว performance เนี่ยผมรู้สึกมันน่าจะแรงมากก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะลองขับไปทุกคนได้ดูกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าโอกาสนั้นเนี่ยจะมาอีกเมื่อไหร่นะ แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามหาโอกาสมาขับนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย